จากเรือรบที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของชาติ ทำภารกิจลับสุดยอดที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล สู่หายนะที่ทำให้ลูกเรือหลายร้อยชีวิต ต้องเผชิญหน้ากับความตายกลางมหาสมุทรแปซิฟิกนานถึงสี่วันเต็มๆ โดยไร้ความช่วยเหลือใดๆที่จะมาถึง เพราะว่าความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าของคนบนบก และเมื่อสิ้นหวัง สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกก็เริ่มออกมาทักทายในแบบที่คุณนั้นคาดไม่ถึง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฉลามกระหายเลือด แต่คือมหากาพย์การเอาชีวิตรอด ความผิดพลาดของมนุษย์ การทรยศหักหลัง และการต่อสู้เพื่อกอบกู้เกียรติยศที่หายไป เรื่องราวของ USS Indianapolis ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความกล้าหาญ ความสิ้นหวัง และแสงแห่งความหวังที่ริบหรี่ในคืนที่มืดมิดที่สุดของประวัติศาสตร์ พร้อมแล้วที่จะเปิดเผยทุกแง่มุมของโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น และบทเรียนที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาล และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เรื่องราวที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะมีความรุนแรง สะเทือนใจ และน่าหดหู่สำหรับบางท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ฉลามขาวในเรื่องจอสของสตีเวน สปิลเบิร์ก ได้รับการยกย่องจากหลายคนว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา หนังปลานักล่าเรื่องนี้มีฉากเด็ดๆเยอะแยะไปหมด แต่สปิลเบิร์กเองก็มีฉากโปรดส่วนตัว นั่นคือฉากที่ควินนักล่าฉลามจอมเก๋าเล่าถึงเรื่องเรือ USS Indianapolis ที่จมลง สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ควินเล่าว่าในเดือนกรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ลูกเรือชาวอเมริกันหลายร้อยคนต้องลอยคออยู่ในทะเลเย็นเฉียบ กลางมหาสมุทรแปซิฟิก หลังจากเรือของพวกเขาถูกเรือดำน้ำญี่ปุ่นยิงจม แต่ประโยคสุดท้ายของบทพูดสุดโด่งดังที่สรุปเรื่องราวได้ดีเยี่ยมนั้น คือชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นายลงไปในน้ำ รอดมาได้ สามร้อยสิบหก นาย ที่เหลือฉลามเอาไปหมด จอสโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นแค่เรื่องแต่งแบบฮอลลีวูดจ๋าๆ แต่ฉากนี้อิงจากเหตุการณ์จริงล้วนๆ เรือ USS Indianapolis ถูกยิงจมจริงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากถูกเรือดำน้ำญี่ปุ่นยิงตอร์ปิโด และด้วยความผิดพลาดใหญ่หลวงหลายอย่างของกองทัพเรือสหรัฐทำให้ต้องใช้เวลาถึงสี่วันเต็มๆกว่าจะมีการส่งทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ ทุกวันนี้การจมของเรือ USS Indianapolis ถือว่าเป็นการจู่โจมของฉลามที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ และสิ่งที่ลูกเรือเหล่านั้นต้องเผชิญเมื่อฉลามเริ่มวนเวียนอยู่รอบๆก็กลายเป็นตำนานเล่าขานในวงการเดินเรือแต่เรื่องราวของเรือลำนี้ไม่ได้มีแค่การจมที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น Indianapolis ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่บ้านเมืองนั้นสงบสุขเป็นเหมือนเรือประจำตำแหน่งที่ไม่เป็นทางการของแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์และเมื่อเกิดสงครามขึ้น มันก็กลายเป็นเรือธงของกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาหลังจากเข้าร่วมการรบสำคัญเกือบทุกครั้งในสมรภูมิแปซิฟิก และรอดพ้นจากความเสียหายร้ายแรงที่ควรจะเกิดขึ้นจากนักบินกามิกาเซ่ของญี่ปุ่นอย่างปาฏิหาริย์ Indianapolis ก็ถูกส่งไปทำภารกิจลับสุดยอดครั้งสุดท้ายซึ่งมีส่วนโดยตรงในการยุติสงครามโลกครั้งที่สอง และเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของ USS Indianapolis เรื่องที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยแล่นในเจ็ดคาบสมุทร สำหรับเรือรบลำนี้ มันดูเหมือนเรือรบสมัยใหม่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน มันน่าแปลกใจที่การก่อสร้าง USS Indianapolis นั้นเริ่มต้นขึ้นเกือบศตวรรษที่แล้วในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเรือลาดตระเวนหนักพอร์ตแลนด์ลำนี้มีความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบหกเมตรและหนักถึง หนึ่งหมื่น ตัน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน Indianapolis มีความยาวเป็นสองเท่าของหอนาฬิกาบิ๊กเบน และมีน้ำหนักเท่ากับหอไอเฟล เหมือนเรือรบส่วนใหญ่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เรือลำนี้ขับเคลื่อนด้วยไอน้ำ และมีระยะปฏิบัติการถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์ Indianapolis สามารถแล่นได้เกินครึ่งโลกโดยที่ไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิงเลย ด้วยความที่มันเกิดในช่วงพักครึ่งระหว่างสงครามโลกทั้งสองครั้ง ชีวิตช่วงแรกของ Indianapolis จึงค่อนข้างที่จะสงบ ภารกิจแรกๆคือการพาท่านแฟรงกินดีรูสเวลต์ทั่วอเมริกาใต้และระหว่างการเดินทางครั้งนั้นเองที่ประธานาธิบดีได้ทำพิธีข้ามเส้นศูนย์สูตรสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยการข้ามเส้นศูนย์สูตรเป็นประเพณีในกองทัพเรือหลายแห่งที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครั้งแรกที่ลูกเรือมือใหม่ได้ข้ามเส้นศูนย์สูตรในทะเลอย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไป ชายผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งซึ่งชื่อว่าอดอฟกำลังยุ่งอยู่กับการพยายามเผาโลกทั้งใบ ก่อนที่สหรัฐจะเข้าร่วมสงคราม Indianapolis ประจำการอยู่ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวายใช่ เพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละแต่โชคดีที่ในวันที่เกิดการโจมตีที่เลวร้ายของญี่ปุ่นนั้น Indianapolis กำลังทิ้งระเบิดเกาะร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปแปดร้อยไมล์เพื่อฝึกซ้อมเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ญี่ปุ่นบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์สหรัฐก็เข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ และตลอด สี่ ปีต่อมา Indianapolis ได้เข้าร่วมการรบสำคัญเกือบทุกครั้งในสมรภูมิแปซิฟิก ได้รับเหรียญ Battle Star สิบ ดวง ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เรือลำนี้ทำหน้าที่เป็นเรือธงของกองเรือที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือกองเรือที่ ห้า ของกองทัพเรือสหรัฐ ภายใต้พลเรือโทเรมอนต์ สปรูแอนตามรายงานทั้งหมด Indianapolis กำลังเป็นหนึ่งในเรือรบอเมริกันที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดตลอดกาล แต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การปะทะกันกับเครื่องบินกามิกาเซ่ของญี่ปุ่นได้เปลี่ยนทุกสิ่งไป Indianapolis กำลังระดมยิงแนวป้องกันชายหาดที่โอกินาวาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการบุกของสหรัฐ เมื่อเครื่องบินกามิกาเซ่ปรากฏขึ้น ราวกับว่าไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน และพุ่งดิ่งเข้าใส่เรือทันที คาดว่าพลปืนของ Indianapolis มีเวลาเพียง สิบห้า วินาทีเท่านั้นในการตอบโต้ แต่ชายเหล่านี้นั้นคือสุดยอดฝีมือ และพวกเขาก็ยิงโดนเครื่องบินจนมันเฉี่ยวไป ทำให้เครื่องบินเสียหลักและตกไปในมหาสมุทรใกล้ๆ โดยที่ไม่ได้เป็นอันตราย นั่นคือข่าวดี และข่าวร้ายก็คือ ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต นักบินญี่ปุ่นได้ปล่อยระเบิดลูกใหญ่ที่เครื่องบินของเขากำลังบรรทุกอยู่ มันถูกปล่อยลงมาจากระดับความสูงเพียง เจ็ดจุดห้า เมตร มันใกล้มากและไม่พลาดเป้า จริงๆมันใกล้เกินไปหน่อยนะ ระเบิดนั้นพุ่งชนเป้าหมายอย่างจัง พุ่งชนเข้าไปที่ดาดฟ้าของ Indianapolis โดยตรง ปัญหาคือมันยังคงทะลุลงไปด้วย ทะลุผ่านห้องอาหารและถังเชื้อเพลิง ก่อนที่จะเจาะรูออกที่ก้นเรือและระเบิดในน้ำด้านล่าง หากระเบิดนั้นระเบิดเร็วกว่านี้สักวินาทีหรือว่าสองวิ ก็คงเป็นจุดจบของ USS Indianapolis และวิดีโอนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่เรือนั้นก็รอดมาได้แบบเฉียดฉิว ความเสียหายนั้นมีมากเหลือเกิน และ Indianapolis ก็ถูกบังคับให้กลับไปยังอู่ทัพเรือที่เกาะเมาท์ไอแลนด์เพื่อซ่อมแซมฉุกเฉิน โชคชะตากำหนดให้มันอยู่ในที่ที่ถูกต้อง ในเวลาที่ถูกต้อง เพื่อได้รับมอบหมายภารกิจทางเรือที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เป็นตลอดกาล ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา กลุ่มนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ ได้คิดค้นอาวุธทำลายล้างที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา นั่นก็คือระเบิดปรมาณู ในฤดูร้อนของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โครงการแมนฮัตตันเกือบจะพร้อมที่จะปล่อยการทำลายล้างรูปแบบใหม่นี้ใส่ญี่ปุ่น โดยหวังว่าจะยุติสงครามให้สิ้นสุดลง ระเบิดสองลูกพร้อมใช้งานแล้ว นั่นก็คือ Little Boy และ Fat Man แต่ทั้งสองลูกถูกสร้างขึ้นที่ลอสอาลามอสในนิวเม็กซิโก หากจะทิ้งมันลงที่ญี่ปุ่นตามแผน ก็จำเป็นต้องนำมันไปที่นั่นเสียก่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด อาวุธเหล่านี้เป็นอาวุธทดลองระดับสูง กลไกการยิงใน Little Boy ยังไม่เคยถูกทดสอบมาก่อน การระเบิดก่อนกำหนดของระเบิดทำลายเมืองเหล่านี้ และนั่นคือข้อกังวลของกองทัพ เพื่อความปลอดภัย อาวุธทำลายล้างสูงเหล่านี้ถูกขนส่งโดยการถอดแยกชิ้นส่วน โดยบางส่วนไปทางอากาศ และบางส่วนไปทางทะเล ในฐานะเรือที่ใหญ่ที่สุด เร็วที่สุด และดุร้ายที่สุดในพื้นที่ในขณะนั้น Indianapolis ได้รับมอบหมายให้บรรทุกส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของ Little Boy นั่นก็คือแกนยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ มันยากที่จะอธิบายว่าสินค้าชิ้นนี้นั้นสำคัญแค่ไหน และเมื่อ USS Indianapolis ออกเดินทางจากอู่ทัพเรือ Hunters Point ในซานฟรานซิสโก พร้อมส่วนประกอบของ Little Boy ที่เก็บไว้ภายในอย่างปลอดภัย มันได้บรรทุกยูเรเนียมเสริมสมรรถนะประมาณครึ่งหนึ่งของปริมาณทั้งหมดในโลก เรื่องการบรรทุก Little Boy นี้เป็นความลับสุดยอด ซึ่งแม้แต่กัปตันเรือก็ยังไม่รู้ว่าเขากำลังบรรทุกอะไรอยู่ Indianapolis ออกจาก Hunters Point เพียง สาม ชั่วโมง หลังจากประสบความสำเร็จในการจุดระเบิดปรมาณูครั้งแรกในการทดลองทรินิตี้อันโด่งดัง ทันทีที่พวกเขารู้ว่าระเบิดสามารถใช้งานได้ พวกเขาก็เดินทางไปยังเกาะทีเนียน ซึ่งอยู่ห่างจากญี่ปุ่นไปทางใต้ หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ Indianapolis ใช้เวลาเดินทาง หกพัน ไมล์ ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกเกือบทั้งหมดเพียง สิบ วัน ในวันที่ หก สิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Little Boy ถูกบรรทุกเข้าสู่ท้องของเครื่องบิน Boeing บี ยี่สิบเก้า Super Fortress ที่ชื่อว่า Enola Gay และถูกทิ้งลงบนเมืองฮิโรชิมา สามวันต่อมา Fat Man ถูกจุดระเบิดเหนือเมืองนางาซากิ และ หก วันหลังจากนั้น จักรพรรดิฮิโรฮิโตะประกาศยอมแพ้ของญี่ปุ่นต่อฝ่ายสัมพันธมิตร สำหรับคนส่วนใหญ่ มันเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ แต่ไม่ใช่สำหรับลูกเรือของ Indianapolis เพราะเมื่อสงครามสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ ส่วนใหญ่ของพวกเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากการส่งสินค้ามรณะไปยังเกาะทีเนียน Indianapolis ก็ถูกส่งไปยังเกาะกวมก่อน แล้วจึงไปยังฟิลิปปินส์ แต่ระหว่างทางไปยังเกาะเล หลังจากเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ลูกเรือถูกพบโดยเรือดำน้ำญี่ปุ่น ไอ ห้าสิบแปด ภายใต้ความมืดมิด เรือดำน้ำลำนี้ค่อยๆเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งการยิงที่สมบูรณ์แบบ แล้วปล่อยตอร์ปิโดหกลูกเข้าใส่เป้าหมายที่ไม่รู้ตัว สองลูกพุ่งชนเป้าหมาย และความเสียหายก็ร้ายแรงมาก เกือบจะฉีกเรือออกเป็นสองส่วน สิบสอง นาทีต่อมา USS Indianapolis ที่ยิ่งใหญ่นั้นก็ได้จมหายไป กลืนกินโดยผืนน้ำสีดำของมหาสมุทรแปซิฟิก มันเกิดขึ้นเร็วมาก ประมาณ สามร้อย นายจากลูกเรือเกือบ หนึ่งพันสองร้อย นาย ที่อยู่บนเรือนั้นจมลงไปพร้อมกับเรือ ส่วนที่เหลือถูกเหวี่ยงลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกที่กว้างใหญ่ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถขึ้นเรือชูชีพได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ลอยคออยู่ในน้ำ โดยมีเพียงเสื้อชูชีพธรรมดาธรรมดาเท่านั้นที่ช่วยให้ลอยอยู่ได้ พวกเขาอยู่ลำพังในความมืดมิด ชายผู้หวาดกลัวจำนวนมาก พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกระเบิดบนเรือ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอการช่วยเหลือ แต่โชคไม่ดีที่การช่วยเหลือนั้นยังมาไม่ถึง ในช่วงที่กองทัพเรือสหรัฐมีเรือรบมากที่สุดถึง เจ็ดพัน ลำในสงครามโลกครั้งที่สอง การประสานงานกองเรือขนาดใหญ่เช่นนี้จึงเป็นงานที่ยาก และมีการตัดลดขั้นตอนบางอย่าง เพื่อให้การทำงานทั้งหมดนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีคำสั่งของกองเรือแปซิฟิกออกมาว่า การมาถึงของเรือรบขนาดใหญ่ไม่จำเป็นต้องรายงานไปยังส่วนกลางอีกต่อไป โชคไม่ดีที่เจ้าหน้าที่ท่าเรือที่เมืองเลตีความคำสั่งใหม่นี้อย่างสร้างสรรค์ ว่าเขานั้นคงไม่จำเป็นต้องรายงานถ้าเรือลำใหญ่นั้นยังมาไม่ถึง ซึ่งหมายความว่าเมื่ออินเดียนาโพลิสมาไม่ถึงตามที่กำหนด ก็จะไม่มีใครแจ้งเตือนไปยังส่วนกลาง นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะความผิดพลาดครั้งใหญ่อีกครั้ง หลังจากตอร์ปิโดพุ่งชนอินเดียนาโพลิส หลังจากตอร์ปิโดพุ่งชน Indianapolis ได้ปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติมาตรฐาน และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันที แต่เครื่องวิทยุของเรือได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตี และสัญญาณเหล่านั้นไม่เคยถูกส่งออกไป หรืออย่างน้อย นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนเชื่อมานานกว่า สี่สิบ ปีใช่ไหม แต่เอกสารที่ถูกปลดเป็นความลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แสดงให้เห็นว่าสัญญาณขอความช่วยเหลือเหล่านั้นถูกรับได้โดยเจ้าหน้าที่วิทยุถึง สาม คน ซึ่งทั้งหมดพยายามส่งข้อมูลสำคัญไปยังผู้บังคับบัญชา แต่ทั้งสามคนนั้นก็ถูกเพิกเฉย คนหนึ่งในผู้บังคับบัญชาของพวกเขาเมา อีกคนหนึ่งทำตัวเหมือนติดป้ายห้ามรบกวนไว้ที่ประตู และอีกคนเชื่อว่าการส่งสัญญาณนั้นเป็นอุบายของกองทัพญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้หมายความว่าลูกเรือประมาณ เก้าร้อย คนที่รอดชีวิตจากการจมของ Indianapolis ต้องอยู่ตามลำพังกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งห่างจากแผ่นดินถึง หกร้อย ไมล์ และ สี่ วันแห่งความสยองก็ได้เกิดขึ้น ฉลามตัวแรกถูกพบเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในเช้าของวันนั้น และ สี่ วันต่อมาเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุกก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เมื่อลูกเรือของ Indianapolis ถูกฉลามขาวหางยาวและฉลามเสือที่วนเวียนอยู่รอบๆนั้นกัดกินไปทีละคน เป็นเรื่องยาก ที่จะจินตนาการว่ามันน่ากลัวแค่ไหนที่ถูกฉลามขนาด ห้า เมตรไล่ล่ากลางมหาสมุทรเปิด แต่ความจริงที่น่าเศร้าก็คือ มีอะไรให้กังวลมากกว่าฉลามที่น่ากลัวสุดๆในถิ่นนี้ ก็คือช่วงฤดูร้อนสูงสุดในแปซิฟิกตะวันตก ห่างจากเส้นศูนย์สูตรเพียง สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิกลางวันสูงถึง สี่สิบ องศา และแสงแดดที่สะท้อนจากน้ำทำให้ผู้ชายเกือบตาบอดในตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย โดยมีอุณหภูมิน้ำเย็นพอที่จะทำให้เกิดภาวะตัวเย็น แทบจะไม่มีอะไรจะกินหรือว่าจะดื่ม และเมื่อภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงเริ่มคืบคลานเข้ามา หลายคนก็ได้ยอมแพ้และดื่มน้ำทะเล ซึ่งยิ่งเร่งให้พวกเขาเสียชีวิตเร็วขึ้น อาการหนึ่งของการขาดน้ำอย่างรุนแรงก็คือภาวะเพ้อ และเมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้รอดชีวิตหลายคนก็เริ่มเสียสติจริงๆ พวกเขาประสบกับภาพหลอนที่สดใส และในบางกรณี พวกเขาก็ทะเลาะกันในน้ำและพากันจมน้ำ ส่วนที่เหลือก็เกิดแผลเปลือยจากน้ำเค็มที่กัด และไม่นานก็ติดเชื้อ เป็นเวลาสี่วันเต็มๆที่ชายเหล่านี้ได้สัมผัสกับสภาวะที่อยู่ใกล้ขีดจำกัดของสิ่งที่ร่างกายมนุษย์จะทนไหว และตลอดเวลาที่ผ่านมาฉลามก็ยังคงวนเวียนอยู่เสมอๆจริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าทหารกี่คนที่ถูกฉลามขาวและฉลามเสือเข้าโจมตียังจุดที่เรือจมไปนับร้อยตัวจากประมาณที่คาดการว่าอยู่ที่ประมาณสามสิบแต่บางคนเชื่อว่าอาจจะสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ซึ่งนี่มันอาจจะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ซึ่งเราไม่รู้แน่ชัดถึงตอนนี้คุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไรเพราะหมายความว่าคงไม่มีใครรอดชีวิตจากนรกบนดินนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เพราะโชคดีมหาศาลพวกเขาคงไม่รอดแต่ในเช้าวันที่สองสิงหาคมสามวันครึ่งจากที่ Indianapolis จมเครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐซึ่งกำลังออกลาดตระเวนตามหาเรือดำน้ำญี่ปุ่นตามปกติก็เห็นคราบน้ำมันขนาดใหญ่กระจายอยู่กลางมหาสมุทรและสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนในน้ำอยู่ในนั้น ลูกเรือรายงานสิ่งที่พบไปยังชายฝั่งและไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเครื่องบินสำรวจทะเลที่มีนักบินชื่อว่าร้อยโทเอเดรียนมาร์คส์ก็มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบมาร์คส์นำเครื่องบินคาทาลีนาลงต่ำเพื่อดูให้ชัดเจนขึ้นและสิ่งที่เขาเห็นก็จะหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตลูกเรืออเมริกันหลายร้อยคนอยู่ในน้ำบางคนอยู่ในเรือชูชีพ ส่วนใหญ่นั้นจะลอยอยู่ในสิ่งที่เรียกได้ว่าแพมนุษย์ทั้งหมดนั้นดูเหมือนตายไปแล้วมาร์คส์รายงานสถานการณ์ทันทีและในที่สุดเมื่อกองทัพเรือสหรัฐตระหนักว่าเรือรบขนาด หนึ่งหมื่น ตันมูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์ของพวกเขาจมลงเมื่อสี่วันก่อนโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการกู้ภัยขนาดใหญ่ทันที เมื่อทำภารกิจสำเร็จร้อยโทมาร์คส์ควรจะกลับฐานแต่ว่าเขาไม่ทำเครื่องบินของเขาสามารถลงจอดบนน้ำได้แต่มีคำสั่งที่เข้มงวดว่าห้ามลงจอดในมหาสมุทรเปิดด้วยเด็ดขาดคลื่นขนาดใหญ่นั้นทำให้มันอันตรายเกินไปอย่างไรก็ตามมาร์คส์รู้ว่าต้องใช้เวลาสักพักกว่ากองทัพเรือจะมาถึง และเขามีสิ่งหนึ่งที่ชายเหล่านั้นในน้ำไม่มีนั่นก็คือเวลาที่เหลือแม้จะมองจากอากาศเขาก็เห็นศพหลายสิบหรือว่าหลายร้อยลอยปะปนอยู่กับผู้รอดชีวิต ไม่ต้องพูดถึงฉลามที่วนเวียนอยู่ตลอดเวลาและคราบเลือดสีแดงในน้ำที่บ่งบอกถึงจุดที่พวกมันเข้ามาโจมตีแล้วดังนั้นมาร์คจึงขอให้ลูกเรือของเขาโหวตว่าจะกลับฐานหรือว่าจะแหกกฎและพยายามลงจอดลูกเรือทุกคนโหวตเลือกอย่างหลังมาร์คนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่มันเป็นเรื่องที่เฉียดฉิวมากๆเครื่องบินกระเด้งอย่างอันตรายจากคลื่นขนาดสามเมตรครึ่งก่อนที่จะลงจอดอย่างไม่มั่นคงในน้ำมาร์คและลูกเรือของเขานั้นเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆพวกเขาดึงผู้รอดชีวิตที่มีอาการแย่ที่สุดขึ้นเครื่องบินเมื่อไม่มีที่ว่างภายในเครื่องลูกเรือก็ใช้เชือกร่มมัดผู้ชายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้กับปีกของเครื่องบิน คืนนั้นเรือกู้ภัยเริ่มมาถึงและผู้รอดชีวิตที่เหลือก็ถูกดึงขึ้นจากน้ำพร้อมกับศพที่ถูกทำลายของเพื่อนร่วมรบของพวกเขาชาย หนึ่งพั หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนอยู่บนเรือ Indianapolis เมื่อตอร์ปิโดพุ่งชน มีเพียง สามร้อยสิบหก คนเท่านั้นที่รอดชีวิต จากจำนวนนั้น ห้าสิบหก คนได้รับการช่วยเหลือโดยตรงจากเอเดรียน มาร์คส์และลูกเรือของพวกเขา การลงจอดอย่างเสี่ยงอันตรายกลางมหาสมุทรเปิดทำให้เครื่องบินของพวกเขาบินไม่ได้ แต่เมื่อผู้รอดชีวิตทุกคนถูกดึงขึ้นจากน้ำแล้ว เรือกู้ภัยลำหนึ่งคือ USS Cecil ก็ได้เข้าให้การช่วยเหลือเพิ่มเติม แทนที่จะถูกลงโทษเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่ง มาร์คส์ได้รับเหรียญ Air Medal ซึ่งมอบให้สำหรับการกระทำที่เป็นวีรกรรมในระหว่างภารกิจทางอากาศ ในบรรดาผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรม Indianapolis ก็คือกัปตันเรือชาร์เลส แม็กเวย์ แต่หลังจากปฏิบัติการกู้ภัย เขาถูกขึ้นศาลทหาร ในข้อหาทำให้เรือและลูกเรือตกอยู่ในอันตราย โดยที่ไม่ซิกแซก ซึ่งเป็นกลยุทธ์ปกติที่ใช้เพื่อสร้างความสับสนให้กับเรือดำน้ำข้าศึกในน่านน้ำที่เป็นปรปักษ์ แม็กเวย์ถูกตัดสินว่ามีความผิด และการตัดสินใจนี้ก็ส่งผลให้เส้นทางอาชีพและชื่อเสียงของเขานั้นมัวหมอง เขาไม่เคยฟื้นตัวได้เลย และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขาก็ได้ปลิดชีวิตตัวเอง กองทัพเรือสหรัฐสูญเสียเรือเกือบ สี่ร้อย ลำในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่แม็กเวย์เป็นกัปตันเพียงคนเดียวที่ถูกขึ้นศาลทหารจากการสูญเสียเรือของเขาเนื่องจากการกระทำของศัตรู ในขณะที่ผู้รอดชีวิตบางคนและญาติของผู้เสียชีวิตโทษแม็กเวย์สำหรับบทบาทของเขาในโศกนาฏกรรม แต่ส่วนใหญ่รู้สึกว่าเขาจะถูกทำให้เป็นแพะรับบาป และเกือบ สามสิบ ปีหลังจากการเสียชีวิต มุมมองนั้นก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้อง ฮันเตอร์ สกอต ได้รับแรงบันดาลใจให้ศึกษาการจมของ Indianapolis โดยมีข้อมูลออกมาว่า แม้ว่าจะเป็นความจริงที่ Indianapolis ไม่ได้ซิกแซกเมื่อถูกจม แต่กลับกลายเป็นว่าผู้บังคับบัญชาของแม็กเวย์ไม่ได้แจ้งให้เขาทราบว่าเรือดำน้ำญี่ปุ่น ทราบว่ากำลังปฏิบัติการอยู่ตามเส้นทางของเขาในเวลานั้น การซิกแซกจำเป็นเฉพาะในน่านน้ำที่เป็นปรปักษ์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าแม็กเวย์ได้ขอเรือพิฆาตคุ้มกันสำหรับการเดินทาง โดยเฉพาะเรือที่มีอุปกรณ์ตรวจจับเรือดำน้ำ ซึ่ง Indianapolis ไม่มี แต่คำขอนั้นถูกปฏิเสธ โดยผู้ที่นำข้อมูลนี้มาเปิดเผย ได้รับการสนับสนุนหลักฐานจากผู้รอดชีวิตจากเรือ Indianapolis และเขาได้นำหลักฐานเหล่านั้นไปยื่นต่อสภาคองเกรส และในปีคศสองพัน ประธานาธิบดีบิลคลินตัน ก็ได้ประกาศว่ากัปตันแม็กเวย์นั้นพ้นผิด Indianapolis จมลงในน้ำที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก ไม่ไกลจากร่องลึกมาเรียนา และจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ไม่มีใครรู้ว่าซากเรืออยู่ที่ไหนกันแน่ ในการค้นหา Indianapolis ตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้น มีความพยายามหลายครั้งแต่ก็ล้มเหลว แต่จนกระทั่งปีคศสองพันสิบเจ็ด ทีมพลเรือนที่ได้รับทุนจากพอล อัลเลน ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ได้ค้นพบที่ตั้งสุดท้ายของเรือในตำนานนี้ ซึ่งลึกไปสามไมล์ครึ่งใต้พื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิก เรื่องราวของ USS Indianapolis เป็นทั้งเรื่องราวของความกล้าหาญและโศกนาฏกรรม แต่ก็เป็นเรื่องราวของความหวังเช่นกัน ในช่วงกลางปีคศ สองพั พันยี่สิบสาม มีผู้รอดชีวิตจากการจมเรือเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือทหารผ่านศึกฮาโรเบร เขาได้เขียนจดหมายถึงชายชาวญี่ปุ่นที่ไม่เคยพบกันมาก่อน นั่นคือคิโดะโคซิมิ สมาชิกคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่บนเรือดำน้ำญี่ปุ่น ไอ ห้าสิบแปด ชายสองคนนี้เคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตในสองฝ่ายของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่จดหมายของเบรไม่ใช่จดหมายแห่งความเกลียดชัง มันเต็มไปด้วยการให้อภัย มิตรภาพและคำขอบคุณ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาฮิโรคุมิ ก็ส่งจดหมายตอบกลับฮาโร ที่มีข้อความอบอุ่นใจไม่แพ้กัน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ว่าในยุคแห่งความแตกแยกทางการเมืองที่ไม่เคยมีมาก่อน เราทุกคนก็สามารถหาจุดร่วมในฐานะเพื่อนมนุษย์ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ USS Indianapolis เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์แสดงความคิดเห็นกันอีกเช่นเคย ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทางช่อง Redfile Podcast นำเรื่องราวอิงจากประวัติศาสตร์มานำเสนอ ไม่ได้มีการเสริมเติมแต่งข้อมูลส่วนไหนลงไปเพิ่มนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนั้นมาจากประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ล้วนๆ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง Redfile ด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ